ประตูรับลูกค้า แต่เช้า คือร้านอะ ถ้าลูกค้าไม่นัดไม่เปิดประตูเลยนะคะเพราะฝุ่นมันเข้าค่อนข้างเยอะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเชิญค่ะพี่ แม่เชิญค่ะ เชิญค่ะเชิญค่ะกินข้าวมาหรือยัง
ยัง
เดี๋ยวสั่งข้าวมันไก่เพราะว่าที่นี่มีข้าวมันไก่อร่อย
นั่งรถ2 ชั่วโมง
ถอดรองเท้าก็อ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ นั่งรถ2 ชั่วโมงเหรอ
จากสระบุรีนะเนี่ย
ไหนนะคะ
สระบุรีเนี่ย
สระบุรีเอาคุณพี่ใส่รองเท้า
ขอบคุณ เป็นลมแรง
เป็นหัวใจเป็นยังไงล่ะเดวันใส่ครบชุดเลยวันนี้อันนี้คุณพี่น่ะคุณพี่มาลีมาจากสระบุรีมาแต่ตี 3มาซะ ขึ้นรถตี 3จะบอกว่า คุณพี่มาลีเนี่ยใช้โปรซื้อพ่วงคือปลอกแขนก็เอาเลกกิ้งก็เอาถุงน่องก็เอาเป็นโปรซื้อพ่วง5 ชิ้นของบองโบยาร์ถุงเท้าก็เอาไม่เอาแต่ปลอกเข่าใส่เดวันวันแรกตะกี้เดินตัวงอไหนเล่าให้ฟังซิว่ามันดียังไง
ใส่แล้วมันเหมือน
บอกแห้งนะจ๊ะกี่ไปปิดพัดลมก่อน
มันกระชับ
คืออาการของพี่ตอนแรกใส่แล้วพี่รู้สึกว่าไม่มีแรงเนาะตอนที่ขึ้นมากระไดบันไดบ้านหนูใช้คำว่าบันไดผิดตอนที่ขึ้นมาเราจะค่อยๆมีแรงที่หนูบอกว่าใส่แค่ day one อย่างที่เพื่อนคุณพี่บอกว่าใช้เวลาถึง6 เดือน แต่ว่าตอนนั้นคือว่าใส่ไม่ครบ เซตอันนี้คือถือว่าครบเซตแล้วในครบเซตคือราคามิตรภาพก็เลยอยากให้เดินให้ดูว่าความรู้สึกเปลี่ยนมันเป็นไงคุณแม่เดินให้หน่อยค่ะ รู้สึกดีขึ้น ข้างหลังที่มีรอยกระดูก อาจจะมีเหมือนแบบว่าเดินตัวเอียงนิดนึง เดินตัวเอียงนิดนึงเพราะว่ามันอาจจะมีความผิดรูปแล้วเป็นคนตูดงอน ไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะเขาเป็นคนตูดงอนอยู่แล้วเขาเป็นคนก้นสวยแล้วเขาจะยืนตรงขึ้นไหนเล่าให้พี่เขาฟังหน่อยเป็นยังไงคะ
ใส่แล้วมันกระชับ มันเหมือนตัวเบาๆ
ตัวเบาๆใช่ไหมรู้สึกตัวเบาขึ้น เดินง่ายขึ้น ไหนลองเดินสิคะรู้สึกตะกี้เดินเหมือนไม่มีแรง <laughs> พี่เพื่อนพี่บอกว่าไม่ต้องมาจับฉันไปจับคนนั้น <laughs> นะดูดีเนาะรู้สึกดีเนาะนี่เนาะ นี่เนาะ
ดี ตรงขึ้นเยอะ
ตรงขึ้นเยอะเนาะ ตรงขึ้นเยอะเนาะเนี่ย ตรงขึ้นเยอะ หลังก็ รู้สึกว่าหลังพี่เขา ตรงขึ้นจากที่เขาหลังค่อม
ใช่
เนาะ ยกแขนควงแขนได้ไหมคะ
ทั้งค่อมทั้งเอียง
กวงได้ไหม ได้อยู่เนาะ ค่ะได้อยู่เนาะ รู้สึกสบายขึ้นเนาะอันนี้เรา พี่เขาหนัก58ไม่เกิน58หนูให้ใส่เบอร์ L ส่วนเลกกิ้งหนูให้ใส่เบอร์ M เดี๋ยวตอนนี้ก็จะเดินตัวไม่เอียงหันหลังนิดนึงมันเอียงๆนะเนี่ย เชื่อได้เลยเดี๋ยวอีกสัก3 เดือนมารีวิวตรงนี้อาการเอียงจะหายไป จริง อาการเอียงจะหายไปถ้าพ้นจากนี้ไปแล้ว3 เดือนไปแล้วคุณพี่ต้องใส่เบอร์ S เลกกิ้ง เพราะว่ามันยังมีพื้นที่เหลือได้อีกเยอะพี่เขาต้องใส่เบอร์ S มาซื้อเบอร์ S เลย ส่วนรักแร้หากลูกค้าท่านไหนใส่แล้วเจ็บรักแร้ก็ สามารถที่จะ เอาทิชชู่ตัดใช่เพราะว่าเรื่องของการเจ็บรักแร้เนี่ยมันเป็นเรื่องของคือแต่ละท่านคือหน้าอกกว้างฐานกว้างไม่เหมือนกันอันนี้ก็คือบริษัทเขาเอาออกแบบมาอย่างนี้ถ้าเจ็บรักแร้จริงๆก็คือต้องเอาเสื้อเนี่ยทับขึ้นไปเลย เสื้อตัวเนี้ยทับอกขึ้นไปเลยหรือขยับ เลาะตรงนี้ค่ะลูกค้ากรณีเจ็บรักแร้นะคะ
กระดาษทิชชู่ยัดมันเป็นพลาสติกไงตรงเนี้ย
ใช่ถ้าฐานอกกว้างเป็นคนฐานกว้างให้เลาะตรงนี้ขยับมาเดินหน้าแล้วจะไม่เจ็บเพราะว่ามันไปเบียดเกิน แม่เลาะตรงนี้ได้นะเอามีดเลาะเลย เลาะแล้วยับมาอีกนิ้วนึงขยับมาอีก1 นิ้วตรงนี้มาเย็บตรงนี้1 นิ้ว ขยับแล้วก็มาเย็บตรงนี้1 นิ้วแล้วก็จะไม่เจ็บเลยค่ะนั่นคืออาการแก้การเจ็บรักแร้ โอ้ดีเลยขึ้นมา เดินกลับเองได้ไม่ต้องพยุงเดิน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 ไปเดินมาให้หน่อยนางแบบเดินให้หน่อย เสร็จ <laughs> กลับมาค่ะ ดีขึ้นอยู่เนาะ
ดีขึ้นเบาเบา
เบาขึ้นมาก
ก็ยังมันเบาตัว
ใช่มันจะดีขึ้นใน day one ในวันแรกเลยหนูกล้าท้าได้เลยว่าดีขึ้นแต่มันจะไม่ดี100%มันจะค่อยๆดีขึ้นตามลำดับเพราะว่าไม่ใช่ยารักษาโรค
ค่อยๆ
แค่นี้ก็เป็นรีวิวที่ดีสำหรับลูกค้าและประกอบการตัดสินใจให้เพื่อนๆทางบ้านแล้วค่ะขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ ดักอันนี้มันคือเป็นก้อนมันจะโดนบันไดหน่อยจ้ะเป็นก้อนนานหรือยังเนี่ย
โอ้ยหลายปีเป็น10ปีแล้วมั้ง
ยืนตรงกว่านี้ได้ไหม ได้แค่นั้น
ก้นงอน
ฮะ
เขาเป็นคนก้นงอน
เอาเป็นคนตูดสวยจริงๆตูดไม่หย่อนเลยดูซิเนี่ยขนาด60กว่าแล้วเนี่ยใช่ตูดไม่หย่อนเลย รู้สึกดีขึ้นไหมพี่มาลี
มันหับรูปทรงเขาไว้ไง
มันกระชับมันกระชับ
มันก็ทำก็มา
ยืนได้เดี๋ยวให้ดูลองขึ้นบันไดมาใหม่ ตะกี้ขึ้นบันไดไม่ไหวเดี๋ยวให้ไปเดินขึ้นบันไดชั้นหน้าบ้านใหม่
เฮ้ย คนเขาที่เห็นอายเขา เขาว่าโอ้เห็นอย่างกันเยอะล่ะ
เออเดี๋ยวพี่มารีลองเดินที่ตอนนี้ตะกี้จะเดินมีแรงกว่าเมื่อสักครู่ไหม เดินสิ
มัน แบบมันนั่นแหละ มันกระชับในตัวของเขาเบิดนะ
ค่ะมันกระชับ
แต่ก่อนกับวันนี้ก็ย้อนนั่นบ่ล่ะ
ค่ะ
ทับ
ค่ะ
ทับคอเหี่ยวไง
พี่มารีไม่ใช่คนเอียงซ้ายนะพี่มารีเป็นคนเอียงขวา แต่เดินดีหลังยืนดีขึ้นมาจากที่ขึ้น กระไดตะเกียแม่นบ่ยืนตรงก็บังหันหลายเลยนะใน1 นาทีแหละในวันแรกเลย
ปวดแถบมันจะปวดแถบนี่
ค่ะ หลังตรงด้วย อันนี้พอดีเป๊ะ หลังตรงด้วย เพราะฉะนั้นเวลาคนปวดหลังหรือหลังปวดหลังปวดขาปวดเข่าและหลังงอตัวงอมากๆเนี่ยหนูแนะนำว่าให้เป็นรุ่นนี้ค่ะสีเลดี้ แล้วก็กางเกงรุ่นนี้ค่ะ ของใหม่ก็ตกอยู่ที่ประมาณ 20,000 กว่าบาทบริสูทตัวเดียวอะ ไซส์ใหญ่นะ กางเกงตัวหนึ่งก็ตกไซส์ใหญ่ก็ 13,000 อ่ะ อันนี้ สภาพคือ ใหม่เลยนะคะ ใหม่เลยนะคะ ไม่มีขุยเลยจ้าไม่มีร่องรอยการใส่เลยจ้า สายสวยมาก ป้ายอยู่ครบคือไม่มีขุยเลยโอ้ย สวยเกินเบอร์ ดูดิ ดูดิ เนี่ย เลกกิ้ง ดำ ถุงเท้าดำแล้วก็น้ำยา1 ขวดค่ะ